สวัสดีครับ ช่วงนี้มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำนะครับ เนื่องจากผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเลยนะครับ ปั่นทั้งจักรยานนะครับ ถ่ายละครก็เยอะนะครับ เจอทั้งแดด เจอทั้งมลภาวะ เจอทั้งไฟนะครับ ก็เลยมีคนแนะนำเจ้าตัวนี้มานะครับ นี่ครับ SECCA นะครับ เป็นเคล็ดลับดูแลผิวของคนญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าใช้ง่ายมากเลยครับ แค่นี้บีบนะครับ บีบลงบนมืออย่างนี้นะฮะ หนึ่งปั๊มเท่านั้นนะครับ แล้วก็นวดลงบนใบหน้านะครับ ไอ้เจลใสๆเนี่ยนะครับ มันจะไปช่วยล้างเอาพวกสิ่งสกปรกอะไรที่มันอุดตันในผิวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไคลนะครับ ฝุ่นละอองต่างๆ พวกมลภาวะต่างๆนะครับ แล้วก็ เซลล์ผิวหนังที่มันตายแล้วนะครับ ออกไปจากผิวของเรานะครับ นี่ครับ นวดไปนะครับ30 วิ โอ้โหนี่ฮะขี้ไคลออกมาเต็มเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ล้างน้ำเปล่าออก นี่ง่ายๆแบบนี้เองนะครับผมเขาบอกว่าใช้แค่สัปดาห์ละครั้งนะครับ มีปัญหาผิวอะไรก็ใช้ได้หมดครับ